สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab เมื่อพูดถึง Windows Phone แปด นะครับ ตอนนี้ในบ้านเราก็จะมี สอง ค่ายใหญ่ที่ได้เริ่มวางขายไปบ้างแล้วก็คือของทาง Nokia แล้วก็ เอช ที ซี นะครับ โดยในวันนี้เราก็จะมี ตัวท็อปของทั้งสองค่ายมาพร้อมๆกันเลย ผมก็เลยจะจับมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบหมัดต่อหมัดเลยว่าอันไหน ฟีเจอร์ไหนตัวนี้เด็ดกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม โดยฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็น Nokia Lumia เก้าสองศูนย์ นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น HTC Windows Phone 8X นะครับ อ่า ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงในเรื่องของดีไซน์นะครับผม ทั้งสองตัวก็จะมีดีไซน์แบบ Unibody เหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นชิ้นเดียวไปกับตัวเครื่องเลยไม่มีรอยประกอบให้เห็นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่สามารถ ถอดแบตเตอรี่อะไรได้ด้วยนะฮะ สำหรับขนาดหน้าจอนะครับ HTC Windows Phone 8X ก็จะมาพร้อมกับขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะฮะ ส่วนตัวนี้จะใหญ่กว่าหน่อยอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว นะ ก็อันนี้เป็นรอบๆตัวเครื่องครับ ด้านความบางนะครับ จะเห็นได้ชัดว่า HTC Windows Phone 8X ตัวนี้จะบางกว่า นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบากว่าด้วย นะอันนี้เดี๋ยวเราลองดูรอบๆตัวเครื่องของทั้งสองตัวกัน เริ่มจากด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องของ Nokia นะครับ จะมีช่องเสียบหูฟัง แล้วก็เป็นช่องใส่ซิม ของ เอช ที ซี ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม power นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ถ้าเอาฝั่งเดียวกันก็จะมีเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ นี่ก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แต่ของ Nokia จะมีปุ่ม power อยู่นี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่ม Camera เหมือนกัน ถ่ายภาพ และตรงนี้นะครับ ด้านบนของ เอช ที ซี ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะฮะ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ของ Nokia ก็เป็นช่องเสียบ Micro ยู เอส บี นะครับ ไว้สำหรับชาร์จ สองฝั่งนี้ก็จะเป็นลำโพง ของ เอช ที ซี ก็ เป็น Micro ยู เอส บี เหมือนกัน นะฮะ แต่ลำโพงจะไปอยู่ที่ด้านหลัง เนี่ยครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเรียบๆไม่มีอะไรเหมือนกัน โดยพื้นผิวนะครับ วัสดุของ Nokia ก็จะมีทั้งแบบผิวมันแล้วก็ผิวด้านนะครับ โดยที่เป็นผิวด้านจะเป็นสีดำแล้วก็สีเทา ส่วนสีแดง สีเหลือง สีขาวจะเป็นแบบผิวมัน ส่วน เอช ที ซี เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็จะมีแค่สีน้ำเงินม่วงตรงนี้แล้วก็สีดำนะครับ ผิววัสดุก็จะเป็นแบบผิวด้าน ต่อมาก็จะมาพูดถึงในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ กล้องของทั้งสองตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นต่างกันไปโดยที่เจ้า HTC Windows Phone 8X จะจุดเด่นอยู่ที่กล้องหน้านะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่กล้องหลังที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี PureView เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกล้องหน้านะครับ ของทั้งสองตัวเดี๋ยวเปิดมาพร้อมกัน ความแตกต่างก็คือเจ้าตัวเนี้ย เอช ที ซี เนี่ยครับมาพร้อมกับความละเอียด สองจุดหนึ่ง ล้านที่ผมบอกไปแล้วมีเลนส์วาย ส่วนตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ล้านทั่วไปนะครับ นี่ครับมุมกล้องจะต่างกันมากอันนี้จะแสดงผลได้กว้างกว่า และด้วยความที่มีรูรับแสงกว้างกว่านะฮะทำให้รับแสงได้เยอะกว่านี่ครับสว่างและมืดอย่างเห็นได้ชัดเลย โอเคครับแล้วก็ในเรื่องของการ บันทึกขนาดของวิดีโอนะครับเจ้า แปด เอ็กซ์ สามารถบันทึกได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ส่วน ตรงนี้จะได้สูงสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับหรือแบบ เอช ดี เท่านั้น อันนี้ก็คือความแตกต่างของกล้องหน้านะครับ แน่นอนว่านี้ใช้ถ่ายรูป ตัวเองได้ดีมากๆเชียว ลืมไปครับส่วนกล้องหลังนะครับกล้องหลังตัวนี้พร้อมความละเอียด แปดจุดเจ็ด ล้านพิกเซลและเทคโนโลยี PureView นะครับ ถ่ายรูปในที่มืดได้ดีกว่านะครับรวมไปถึงเทคโนโลยี Optical Image Stabilize นะครับที่กันสั่นไหว ก็ทำได้ดีมากๆทำให้การถ่ายวิดีโอจะนิ่งมากๆนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะฮะกล้องความละเอียด แปด ล้านพิกเซลของมันถ่ายภาพในสภาวะแสงปกติได้ดีมากๆนะฮะแต่ในที่มืดก็เหมือนกล้องทั่วไปก็อาจจะมี noise หน่อยนึง นะฮะเดี๋ยวยังไงลองดูภาพจากทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังที่ผมถ่ายเปรียบเทียบกันมาให้ดูนะครับ อ๋อครับเกือบลืมนะฮะในส่วนของน้ำหนักนะครับ Nokia Lumia เก้าสองศูนย์ นะครับจะมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมนะครับส่วน HTC Windows Phone แปด X จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ซึ่งของทาง Nokia ก็จะหนักกว่าพอสมควรนะครับและดูจากรูปทรงก็หนากว่า ด้วยครับแต่ว่าในเรื่อง การจับการถือนะครับ ผมคิดว่า เอช ที ซี สามารถใช้งานมือเดียวได้ถนัดกว่านะฮะเพราะว่านิ้วมันสามารถกวาดได้ทั่วหน้าจอมากกว่า แต่ว่าหน้าจอใหญ่กว่าก็ย่อมได้เปรียบนะฮะโอเคครับต่อมา เรา <coughs> จะมาพูดถึงในเรื่องของหน้าจอการแสดงผลนะ อันนี้เราจะเปิดหน้าจอมา อันนี้ในเรื่องของความสว่างผมปรับไว้ที่ออโต้เท่ากันนะครับ ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับเนื่องจากว่า ซี พี ยู ของทั้งสองตัวนะครับและสเปคแรมอะไรต่างๆมันเท่ากันทำให้การใช้งานทั่วไปมัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ที่เราจะดูคือเรื่องหน้าจอการแสดงผลของ Nokia เก้าสองศูนย์ จะใช้เทคโนโลยี Pure Motion เอช ดี Plus นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าการวิ่งของเม็ดพิกเซลมันจะเร็วมากๆทำให้การแสดงผลภาพเคลื่อนไหวทำได้ดี ต่อเนื่องและไหลลื่นนะครับไม่มีอาการกระตุก ส่วนของทาง เอช ที ซี นะครับก็จะใช้หน้าจอแบบ Super แอล ซี ดี สอง จะให้หน้าจอที่สว่าง นะครับสว่างแล้วก็สีสันสวยงาม ในเรื่องของที่บอกว่าการแสดงผลภาพเคลื่อนไหวผมว่ามันก็ไม่ต่างกันมากนะฮะ แต่ที่มันต่างกันก็คือจะเป็นในเรื่องของสี นี่เดี๋ยวผมจะลองเข้าในหน้าเว็บให้ดูนะ อันนี้อาจจะแบบมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่า สีสีของตัวนี้จะสว่างกว่า แสดงสีขาวก็คือขาวเลย แต่อันนี้จะออกสีอมเหลืองหน่อยนะครับ ของโนเกียจะเป็นอมเหลือง ส่วนนี้จะเป็นแบบขาว สว่างปกติเลยนะ โอเคฮะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะครับ อันนี้อาจจะมองว่ามันถนอมสายตาเพื่อเป็นการปลอบใจก็ได้ แต่อันนี้ก็แสดงสีสันได้แบบ ขาวแบบจริงๆเลยครับ แบบชัดมาก โอเคฮะ ต่อมาก็จะมาพูดถึงในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ กล้องของทั้งสองตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นต่างกันไปโดยที่เจ้า HTC Windows Phone แปด X จะจุดเด่นอยู่ที่กล้องหน้านะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่กล้องหลังที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี PureView เดี๋ยวเราจะเริ่มจากกล้องหน้านะครับ ของทั้งสองตัวเดี๋ยวเปิดมาพร้อมกัน ความแตกต่างก็คือเจ้าตัวเนี้ย เอช ที ซี เนี่ยครับมาพร้อมกับความละเอียด สองจุดหนึ่ง ล้านที่ผมบอกไปแล้วมีเลนส์วาย ส่วนตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ล้านทั่วไปนะครับ นี่ครับ มุมกล้องจะต่างกันมาก อันนี้จะแสดงผลได้กว้างกว่า และด้วยความที่มีรูรับแสงกว้างกว่านะฮะทำให้รับแสงได้เยอะกว่า นี่ครับ สว่างและมืดอย่างเห็นได้ชัดเลย โอเคครับ แล้วก็ในเรื่องของการ บันทึกขนาดของวิดีโอนะครับ เจ้า แปด เอ็กซ์ สามารถบันทึกได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ส่วน ตรงนี้จะได้สูงสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ หรือแบบ เอช ดี เท่านั้น อันนี้ก็คือความแตกต่างของกล้องหน้านะครับ แน่นอนว่านี้ใช้ถ่ายรูป ตัวเองได้ดีมากๆเชียว ลืมไปครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ กล้องหลังตัวนี้พร้อมความละเอียด แปดจุดเจ็ด ล้านพิกเซล และเทคโนโลยี PureView นะครับ ถ่ายรูปในที่มืดได้ดีกว่านะครับ รวมไปถึงเทคโนโลยี Optical Image Stabilize นะครับ ที่กันสั่นไหว ก็ทำได้ดีมากๆ ทำให้การถ่ายวิดีโอจะนิ่งมากๆนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะฮะ กล้องความละเอียด แปด ล้านพิกเซลของมันถ่ายภาพในสภาวะแสงปกติได้ดีมากๆนะฮะ แต่ในที่มืดก็เหมือนกล้องทั่วไปก็อาจจะมี noise หน่อยนึง นะ เดี๋ยวยังไงลองดูภาพจากทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังที่ผมถ่ายเปรียบเทียบกันมาให้ดูนะครับ นะครับ ต่อมาก็จะมาดูในเรื่องของเสียงกันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ Beat Audio นะฮะ ที่ติดมาให้กับตัวเครื่อง ส่วนตัวนี้ก็ อาจจะไม่ได้บอกไว้ แต่ว่าจุดเด่นของมันก็จะอยู่ที่เรื่องลำโพงแบบ Dolby นะครับ แต่ทั้งสองตัวนี้ก็ต้องเสียบหูฟังนะครับ มันถึงจะเห็น แต่เราจะมาเริ่มจากลำโพงนอกกันก่อนนะครับ ว่าทั้งสองตัวทำได้ดีแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อน นี่ครับลำโพงมันอยู่ด้านหลังนะฮะ เวลาวาง อาจจะทำให้เสียงมันดูอู้ลงไปหน่อยนะฮะ ถ้าวางกับพวกพื้นผ้า อันนี้เปิดเสียงสุดแล้วนะ จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวลองที่ตัวนี้บ้าง นี่ครับด้วยความที่ลำโพงมันเป็นสเตอริโออยู่สองฝั่งตรงนี้ครับเวลาวางก็ไม่เป็นปัญหา และเสียงที่ได้จากลำโพงนะครับจะเห็นว่าของตัวนี้ดังกว่าเห็นได้ชัดเลย โอเคฮะ ต่อมาเดี๋ยวก็จะลอง จากลำโพงบ้างนะลำโพงโดยใช้หูฟังอันนี้บีทได้มาทดสอบพร้อมกับตัวเครื่องนะ บอกนิดนึงนี่ครับ เมื่อเราเสียบหูฟังเข้าไป เราจะเห็นได้ถึงความแตกต่างนะเริ่มจาก ตัวนี้ก่อน นี่ครับถ้าเสียบ ก็จะมีขึ้นมาว่าระบบบีททำงานแล้วอันนี้เราลองเปิด นี่เสียงที่ได้ออกมาจากลำโพงนี้นะครับ หูฟังออกจากหูฟัง นี่ดังมากๆ เดี๋ยวเราลองดูจากของตัวโนเกียบ้างนะฮะ นี่นะ เสียงออกมาเบากว่าเห็นได้ชัด และเท่าที่ผมลองดูก็ต้องบอกว่าบีททำได้ดีจริงๆ เรื่องคุณภาพเสียงและรายละเอียดของเสียง มีเบสมีอะไรมาครบหมดเลยฮะ แต่ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเสียงเบากว่าหน่อย ในแง่ของการฟังเพลงก็ต้องยกให้ Beats Audio เลยอะครับผม โอเคครับ ครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์ที่มีติดมาให้กับตัวเครื่องนะครับ หรือซอฟต์แวร์เฉพาะ เริ่มจากของ เอช ที ซี ก่อนนะ เอช ที ซี จะมีเป็น Weather นะครับผม หรือสภาพรายงานสภาพอากาศนะครับ แบบเรียลไทม์ อันนี้จะเป็นของเขาโดยเฉพาะเลย ก็จะมีเราสามารถ pin อะไรได้เลยนะ มีหุ้นด้วย สามารถ stream หุ้นแบบสดๆได้ ซึ่งเราจะ pin เอาไว้ไปข้างหน้าก็ได้นะ เพื่อให้ไปอยู่ในหน้าจอ live tile ได้ เนี่ยครับ ก็จะเป็นราคาของหุ้นตัวนั้นแบบเรียลไทม์ นะ ส่วนแอปอื่นๆก็จะเป็นแอปพื้นฐานที่มีมากับตัวเครื่อง ซึ่งก็จะมีทั้งสองเครื่องอย่างพวก Microsoft Word OneNote Xbox Live Kids Corner อะไรพวกนี้ฮะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใน เอช ที ซี ก็จะมีเป็นแอปแต่งภาพที่ชื่อว่า Photo Enhancer เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนฟิลเตอร์ของภาพนะฮะ ให้เลือกใส่ได้หลากหลายพอสมควร ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยเห็นมีอะไรมากนะฮะ สำหรับโนเกียอันนี้ก็จะมีแอปติดมาให้เยอะพอสมควรเลยนะครับ โดยหลักๆก็จะมีเป็น Nokia Drive Nokia Map นะครับ ก็คือ Map ของทาง Nokia โดยเฉพาะ เรื่องนี้ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันค่อนข้างแม่นยำนะ แล้วก็เรายังสามารถโหลด map แบบ map แบบออฟไลน์นะครับ เพื่อมาใช้เวลาไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ได้ ซึ่งการนำทางนี้ผมก็ลองทดสอบลองเล่นดูบ้างแล้วก็ใช้ได้ดีทีเดียว เกือบลืมบอกส่วนของ เอช ที ซี ที่มานะครับ จะเป็น Bing Map นะครับ หรือแบบ map ของทาง Microsoft ซึ่งก็ ถือว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้แล้วกันฮะ โอเค อันนี้ก็ อ่านไป นอกจากนั้นก็จะมีแอป อย่าง Nokia City Lens นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวที่เขาขายอยู่บ่อยๆ ก็คือเป็นแอปส่องกล้องเพื่อมองหาร้านอาหารสถานที่ต่างๆที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะ โดยจะลิงก์เข้ากับตัวแผนที่เหมือนกัน ถ้าเราเจอ มันก็จะบอกมันจะจะนำทางให้อะครับผม อ่า อย่างอันนี้นะฮะ เจอร้านใกล้ๆตรงนี้เราก็กดเข้าไป มันก็จะบอกเส้นทางได้เลย ก็จะประมาณนี้ แล้วก็แอป อีกหลายๆอันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเสริมประสิทธิภาพให้กล้องนะครับ อย่าง Panorama นะครับ ไว้สำหรับถ่ายรูปมุมกว้างแบบมุม Panorama แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Smart Shoot อันนี้ก็จุดขายของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถถ่ายภาพ กลุ่มเวลาเพื่อนเราไม่ยิ้มหรือว่าแต่ละคนหน้าไม่พร้อมอะไรเงี้ย สามารถเลือกให้ เลือกความพร้อมของแต่ละคนได้ หรือแม้แต่กระทั่งจะลบสิ่งของที่เราไม่ต้องการออกจากภาพก็ได้นะ อย่างเช่นคนเดินผ่านอะไรเงี้ยเราไม่ต้องการให้คนที่ผ่านก็ลบได้เลย ต่อมาก็จะมีอีกอันนึงก็คือ Cinema Graph นะฮะ ก็เป็นเหมือนถ่ายภาพเคลื่อนไหวให้เป็นไฟล์คลิปไฟล์ไฟล์คลิปอะครับผม ตัวทีฮะ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันเปิดได้ดูได้เฉพาะในนี้เท่านั้นนะ ซึ่งไปลงคอมก็จะเป็นภาพปกติ นี่ก็เป็นซอฟต์แวร์ต่างๆที่มีประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเป็นจุดเด่นของทางโนเกียมากกว่าครับ ที่จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จแบบไร้สาย Wireless Charging นะฮะ แต่พอดีวันนี้ลืมหยิบมา ก็สามารถวาง บนแท่นชาร์จแล้วมันก็จะชาร์จได้เลย ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ไม่มี นะฮะ โอเค ครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับ อันนี้จุดเด่นของโนเกียอย่างหนึ่งก็คือจะมาพร้อมกับหน้าจอที่รองรับการสัมผัสแบบ sensitive ด้วย ก็คือถึงแม้ว่าเราจะใส่ถุงมือ หรือเราจะใช้อุปกรณ์อะไรสามารถ ทัชหน้าจอได้อยู่ดี ไม่ว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูใช้กับผ้าเนี่ย อันนี้จำไม่ได้นะ หรือว่าจะเป็นเนี่ยได้ครับ แต่ต้องเป็นอุปกรณ์ที่นำไฟฟ้านะฮะ มันก็จะสามารถ เลื่อนได้นะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็จะมีมาให้ทั้งคู่เลย โดยสามารถ connect กันได้นะฮะ โดยการสัมผัสทัชกันอย่างนี้ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อให้มันรู้จักกันนะฮะ แล้วก็สามารถส่งไฟล์ได้ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ Nokia Lumia จะ เก้าสองศูนย์ นะครับ จะอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ซึ่งเท่าที่ลองใช้งานดูในการเล่นเน็ตดู YouTube อะไรก็สามารถใช้งานได้พอๆกันนะฮะ อันนี้อาจจะก็บอกไม่ได้ว่าไหนอึดกว่ากัน นะฮะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้แบตเตอรี่ถือว่าหมดเร็วไหมก็ถือว่า ถ้าเราใช้งานเยอะหน่อยก็หมดเร็วในระดับหนึ่งนะ ก็เย็นๆก็น่าจะต้องชาร์จแล้ว อาจจะเป็นที่ ตัว Windows Phone แปด ด้วยก็ได้นะ ที่เหมือนตอนนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบตหมดเร็ว ยังไงก็ต้องรอดูอัปเดตกันต่อไปนะ โอเคครับ นะครับผมก็จะมีความแตกต่างอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ซึ่งสรุปแล้วก็คือผมคิดว่าทั้งสองตัวเนี้ยในเรื่องของความเร็วการใช้งาน มันไม่ต่างกันอยู่แล้วครับ เพราะด้วยสเปคที่มันเท่ากันนะ แต่ว่าจุดเด่นที่เหนือกว่าของทาง Lumia ก็คือจะมาพร้อมกับกล้องเนี่ยครับ ความละเอียด แปดจุดเจ็ด ล้านที่เป็นเทคโนโลยี PureView ที่สามารถถ่ายที่ถ่ายภาพในที่มืดได้นะฮะ อีกทั้งยังมีเรื่องของ เทคโนโลยี โอ ไอ เอส ที่ช่วยให้ลดการสั่นไหวของภาพเวลาเราถ่ายวิดีโอได้ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีพร้อมมาพร้อมกับรายละเอียดยิบๆย่อยๆอีกอย่างเช่นเรื่อง Wireless Charging นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริม หรือว่าหน้าจอ Sensitive ที่สามารถสัมผัสได้แม้กระทั่งใส่ถุงมืออะไรประมาณนี้ฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เท่าที่นึกออกส่วน เจ้า เอช ที ซี ตัวนี้นะฮะ จุดเด่นก็คือกล้องหน้าเนี่ยครับ กล้องหน้าที่มีมุมวายสามารถถ่ายภาพได้มุมกว้างมากๆ ซึ่งเหมาะกับพวกผู้หญิงหรือคนที่ชอบถ่ายรูปกล้องหน้ามากๆ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Beat Audio ซึ่งเวลาเราต่อกับหูฟังหรือต่อออกลำโพงผ่านแจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้จะได้เสียงที่สุดยอดมาก นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยของ Nokia Lumia ก็ถือว่าทำได้ดีนะ แต่ว่าตัวนี้ดีกว่า แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าพูดถึงลำโพงนอก ของ Nokia จะกินขาดเลยฮะ เสียงจะดังกว่าเห็นได้ชัด นะ มีอะไรอีกนะ ในเรื่องของราคานะครับ Lumia จะมาพร้อมกับราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนเจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมาพร้อมความจุ สามสิบสอง กิก ส่วนอันนี้มาแค่ สิบหก กิกเท่านั้นนะ ซึ่งถ้ามันความจุเท่ากันก็ราคาน่าจะไม่หนีกันเท่าไหร่ แล้วมีอะไรนะในเรื่องของหน้าจอนะฮะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ออกสี warm tone หน่อย ตัวนี้จะออกสีสว่างและสีค่อนข้างสวยงาม นะฮะ อ๋อเกือบลืมในเรื่องของกล้องนะฮะ ตัวนี้เด่นกว่าก็จริงนะครับ แต่จะเด่นกว่าในเรื่องของที่มืด ส่วนกล้องตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย เพราะภาพที่ได้ออกมาก็ถือว่าสวยงามมากนะในสภาวะแสงปกติ ซึ่งผมชอบกล้องตัวนี้ด้วยซ้ำนะตอนกลางวัน โอเคครับ ก็ การเปรียบเทียบของทั้งสองตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆชอบตัวไหนกันก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันได้ใน SiamTab ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ